สวัสดีค่ะ สวัสดีตอนเช้านะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีตอนเช้าวันเสาร์นะคะ พี่น้องจ้ามื้อนี้กะบ่มีหยังหลายหัดอลิซาล้างถ้วยเนาะค่ะพี่น้อง <laughs> วันเสาร์แม่พาวาดรูปแล้วก็แล้วเล่นเกมแล้วก็แล้วเนาะค่ะ แต่กะเด็กน้อยเนาะอายุ6ปีก็ต้องอยากเฮ็ดกิจกรรมหลายขึ้นเนาะค่ะพี่น้อง เพราะว่าแม่กะจักสิเฮ็ดหยังกับลูกแล้วให้ล้างถ้วยเลยค่ะพี่น้องเบิ่ง หัดให้ล้างชามนะคะ เพราะว่าเด็กน้อยซ้ำนี่เนาะค่ะ อยากมีกิจกรรม เพราะว่าโดยเฉพาะจันทร์ถึงศุกร์แล้วกับวันอาทิตย์แล้วนางกะบ่ว่างอยู่แล้วเนาะค่ะพี่น้อง เด็กน้อยอยู่นี่ส่วนมากเขาสิเน้นให้เฮ็ดกิจกรรมไปหลายอย่างเนาะค่ะ ในเมื่อที่นางอยู่บ้านนางชินกับการต้องออกไปเฮ็ดกิจกรรมข้างนอกเนาะค่ะ มันก็เลยเฮ็ดให้แม่บ่ได้พักเนาะค่ะพี่น้อง <laughs> คาเล่นแต่นำลูกเนาะค่ะ หนูชอบไหมล้างชาม หนูจะล้างได้ไหมนี่ มีมาเพิ่มเยอะเลยนะ ไหวไหม โอเค เดี๋ยวเบิ่งอลิซาล้างชามเนาะค่ะพี่น้อง แม่ก็สิเก็บ เดี๋ยวมาเบิ่งกรงน้องไอ้กระต่ายเฮาเนาะค่ะพี่น้อง รอบก่อนที่แมวอันรับพัสดุมาเนาะค่ะ อันนี้น้องสิเอิ้นน้องโกแนนเชอร์เนาะค่ะ
Nature.
แล้วเราก็จะมาต่อกรงให้น้องจะได้กระโดดออกมานะคะ กว้างบ่พี่น้อง เฮ้ยบ้านแมวบ่ใหญ่ดอกแต่ก็ต้องยอมสละให้เขาเนาะค่ะ เพราะว่า ครัวก็อยู่ทางนั้นดิสกี้
น้องเข้าไปเลยอย่าเพิ่งกด
บ้านกระต่าย กระต่ายก็เป็นกระต่ายตัวผู้จ้ะพี่น้อง เดี๋ยวแมวกำลังนัดหมอเพื่อที่สิไปตอนนั่น ตอนไอ้ไข้เขาออกนะคะพี่น้อง เพราะว่าเขาค่อนข้างสิกำลังเป็น สู่วัยรุ่นนะคะกำลังอยาก มีอารมณ์เนาะค่ะเขาก็ เวลาเอาบอนให้จั่งซี้เขาก็สิ ทำบ่ดีกับบอนเนาะค่ะ <laughs> นี่แหละกระต่ายตัวผู้ แต่เราก็ต้องเริ่มนัดหมอเพื่อไปตอนเนาะค่ะ เพื่อที่สิลดอาการนี้ลงเนาะค่ะ เป็น ฟุตบอล โปรดเลยนะคะพี่น้อง ก็เน้นจ้า ยิ้มเดี๋ยว
สวัสดี
<laughs> ยิ้มก่อนมาหนาบูดเขาสิเบิ่งเฮาติ สวัสดีค่ะ วันนี้พบเจอกันกับแมวเมียวอีกคือเก่านะคะมื้อนี้ก็สิเว้าไทยบ้าง อีสานบ้างเนาะค่ะพี่น้องมื้อนี้แมวสิพาลูกทำเคปญี่ปุ่นเนาะค่ะเอ้ยบ่แม่นมื้อนี้แมวสิพา <laughs> มื้อนี้แมวสิพาเฮ็ดเคปเวียดนามเนาะค่ะพี่น้องเห็นอยู่ในคลิปแล้วนั่งก็เฮ็ดเนาะค่ะมื้อนี้วันหยุดบ่ ได้มีกิจกรรมเนาะค่ะอยากเว้าหลายมาเบิ่งอุปกรณ์กันเลยค่ะว่ามีอีหยังแน่เนาะค่ะอุปกรณ์ของเราก็จะมีตามนี้นะคะ ถ้าใครมีเตาธรรมดาก็ใช้ได้นะคะ
ใช่ อันนี้แล้วก็อันนี้แล้วก็แบบนี้
อันนี้แบบเตาปิกนิกนะคะ ก็จะใช้กระทะเทฟลอนกับไม้นะคะ
ใช่
อันนี้ก็เป็นแผ่น
เห็นปอเปี๊ยะสด
ปอเปี๊ยะสดนะคะแล้วก็แฮมหรือโบโลน่า
แล้วก็
แล้วก็ชีส แล้วก็ไข่นะคะ แล้วก็มีซอสฟ้าเขียวค่ะ โอเคไปทำกันเลยนะจ๊ะ
ใช่
นั่งดีๆลูก ก่อนอื่นแล้วก็เปิดแก๊สนะคะ ไฟอ่อนๆ
ไฟมาแล้วไฟมาแล้ว
เอาแผ่นใส่ค่ะ
โอเค
แล้วไข่ใส่ค่ะ
ไข่
Hier.
มิมี่ทำไมมันเป็นแบบนี้อ่ะ
เดี๋ยว
Thanks.
เอาไข่ใส่ เอาตีไข่ใส่ในอย่าให้มันหลุดกรอบนะคะ นี่
โอเค
พยายามเอาไข่ใส่ให้ทั่ว โอ้อย่าให้มันหลุดออกไป
หลุดกรอบแล้ว
ก็ใส่ไข่
อยากทำ
เร็ว เอาเกลี่ยไข่ให้ทั่ว มามีช่วยก่อน
แทงว่าไงถ้าปิดฝากันหน่อย ว่าโอเคไหม ยังไม่ได้ใส่เหรอ
ตื่นเต้นนะ
แล้วโรยชีส โรยแฮมก่อนโรยแฮมก่อน
หมดเลยเหรอ
ใช่นั่งลงหนูนั่งลงไม่ต้องยืนยืนทำไม อ่ะโรยให้ทั่ว จะได้เป็นไหมน้อ นะ จะได้กินไหมน้อเนี่ย ไม่ใช่จะไหม้ก่อนหรอคะ
ใช่ไม่
นี่เบาไฟก่อนนะคะ
อือฮึเพราะเมื่อกี้ไฟยังแรงไป
อ่ะแล้วใส่ชีสโรยให้ทั่วนะคะ
โอเคค่ะ
กล้องสั่นๆด้วยนะคะมือกล้อง <laughs> คุณแม่เองเอาให้ทั่วนะคะ แล้วยังไงต่อเอาซอสเราหยดลงไปให้ทั่วแต่ไม่ใช่ที่เดียวนะคะใส่ซอสหยดให้ทั่วๆนะคะ ใส่ซอสลงไป
รสฝาเขียว
เรารอให้ชีสละลายนะคะ
อือฮึ
พอได้แล้วค่ะเดี๋ยวเค็มมาก
ใช่
เดี๋ยวดูข้างล่างนะคะจะเป็นยังไง
ร้อนท้องมาก
โอ
อยาก้ดู
กำลังสวยค่ะ
ยู
จะได้กินไหม
อยากกิน
อนุพับครึ่งหนึ่ง ชีสละลายหรือยัง
ชีสละลายแล้ว
แล้วก็พับครึ่งหนึ่ง
นะ มันไม่ครึ่งหนึ่งแล้วอ่ะ มันไม่ใช่ครึ่งหนึ่งแล้ว
แล้วเราต้องทำอย่างนี้ด้วยใช่ไหม
อือฮึแล้วก็อือฮะแบบนั้น
แบบนี้ได้ไหม
อือฮะแบบนั้นแหละ หนูยิ้มหนูเย้มเคยทำ
เหรอดูจากโอ้ยเกือบแล้ว
เกือบจะไหม้เลยเดี๋ยวเกือบจะ
ดูฝั่งนี้โอ้เอานี่ออกเอานี่ออก
เกือบจะ เกือบจะต้องทำ
โอเคหนูนั่งลงนั่งลงค่ะ
เกือบจะ ต้องทำใหม่แล้วค่ะ
นั่งดีๆแล้วดูซิ ดูแผ่นซิกรอบไหม อ่ะชิมดูซิ ร้อนไหม
ร้อน
ร้อนไหม อุ้ย
อร่อย
อร่อยไหม
อือหือ
ของเราก็เสร็จแล้วนะคะอาชิมดูค่ะชิมดู
กินดูแล้วค่ะ
อร่อยไหมคะ
อร่อย
เยี่ยมมากๆเดี๋ยวคุณแม่ชิมดูซิ
ซุปเปอร์ไซย่า
ซุปเปอร์ไซย่า
กรอบ
กรอบ ทำเป็นอาหารเช้าได้เลยนะเนี่ย
อือหือ
เอาไหมเอามีดไหม
เอา
ชิมดูสิร้อนนะคะร้อนร้อนกินข้างบน <laughs> ชักไม่ค่อยอยากจะขึ้นอ่ะ อร่อยไหม
อร่อย
ยัมมี่ยัมมี่ อร่อยค่ะ อร่อยไหมคะ โอเคนะคะสำหรับคลิปวันนี้ก็เบาๆนะคะ ไม่มีอะไรมากมายนะคะ วันนี้ลูกไม่ได้ไปโรงเรียนก็ ชวนลูกทำกิจกรรมนิดหน่อยเนาะช่วงนี้อลิซ่าโดนปฏิเสธกิจกรรมเนาะกิจกรรมเขาไม่เปิดเนาะเพราะเนื่องด้วยโคโรนาเนาะเขาก็ ช่วงวันนี้เป็นวันแรกนะคะที่การ ที่จะไป ดื่มคาเฟ่หรือจะไปร้านค้ากฎระเบียบเข้มขัดขึ้นเนาะเขาจะเป็นการประกาศล็อกดาวน์วันนี้เป็นวันแรกนะคะวัน ทุกอย่างจะเป็นไปด้วยดีแล้วแต่มันก็ไม่ใช่เนาะยิ่งปล่อยให้ผู้คนออกมาข้างนอกมากๆปัญหาก็ยิ่งเกิดนะสำหรับบางคนที่ ยังไม่ฉีดวัคซีนเดี๋ยวนี้เขาก็ พยายามบังคับในทางอ้อมอะเนาะแต่เขาก็บังคับบุคคลไม่ได้ว่าเธอต้องไปฉีดมันก็แล้วแต่เนาะแต่ทางร้านค้าหรือ ตามคาเฟ่ตาม market ทั่วไปเขาก็จะ ถ้าคุณ ไม่ได้รับวัคซีนครบคุณก็ไม่สามารถที่จะเข้าไปใน
ไข่
market ได้มันก็เป็นการ บังคับกันทางอ้อมเลยเนาะก็คนที่ฉีดวัคซีนมาแล้ว ก็อยากจะให้คนที่ยังไม่ฉีดไปฉีดเนาะช่วยกันดูแลกันและกันเนาะแล้วก็ อยู่ด้วยความ safety นะคะอันไหนที่ไม่ควรจะทำอะไรก็ไม่ควรเนาะเราก็อยู่บ้าน ดูแลร่างกายดูแลความอบอุ่นในตัวเนาะอย่าเป็นไข้เป็นอะไรนะคะรักษาสุขภาพกันอากาศก็เปลี่ยนเมื่อเช้าไปดูข้างนอกแล้วนะคะว่าอากาศเป็นยังไง
น้ำแข็ง
อ่างที่เราใส่ไว้เป็นน้ำแข็งแล้วนะคะไว้ให้อลิซาไปเล่นเนาะ
บัวลอย
เดี๋ยวแมวก็
ไม่ใช่บัวลอย
ขอบคุณสำหรับการรับชมเนาะขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะขอบคุณมากๆค่ะเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ
ลอยกระทง แต่ตอนนั้น น้ำอันนั้น วันนี้น้ำอันนั้นแข็งว่าตอนนั้นเราเล่น
ลอยกระทง
ลอยกระทง
โอเคสำหรับคลิปวันนี้
มันก็เลยแข็ง
บ๊ายบายค่ะ วันนี้จะให้ดูนะคะอ่างที่เราไว้ลอยกระทงเมื่อเช้า ออกมานะคะอันนี้ แดดออกเริ่มละลายแล้วนะคะเมื่อเช้าแข็งมากเลยค่ะ อากาศติดลบตอนกลางคืนนะคะ นี่
What you doing?
มีให้ดูให้ป้าป้าดูมันแข็งเนี่ย เริ่มอากาศติดลบตอนกลางคืนนะคะตอนกลางวันเริ่มมีแดดนะคะเนี่ย
ฮัลโหล
โอเค
หนูอยู่ข้างหลังเมเม